สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เรามาดูนะคะวันนี้นะคะ ชามาดี้พีซนะคะ มีโปรกิจกรรมดีๆ ให้นะคะ
ก็กำลังงามครับ กำลังงามกำลังนี่ฝนตกใจ
เอา
มาไก่ผู้บ่าวก็ได้เด้อ
อืม
อิหยังกับมือลอยเบิดลอย
อืม
เออ
มันก็เป็นจังซั่น
นั่นแหละ ให้หู้ไว้
โอ้ ย ตายแล้วเด้อ
ผู้บ่าวซ้ำเขา
เมื่อวานเนี่ย ขากล้องหนูพังเลยแม่โอ้อันอันหัวกล้องหนูพังเลยแม่ลุง กระเป๋าอันหอยมันตกลงใส่มุนอับหับ
ค่ะ
มันต้องมีการลงทุน
หักไปมันหักไปอันมันมีสามอันมันขาหักไปข้างหนึง
เป็นหมอลำดีแล้วอย่ามาเป็นยูทูบเลย
เอากับหมอลำยูทูบเบอร์
เป็นหมอเป็นหมอลำก็เป็นหมอลำโลด เป็นยูทูบเบอร์นำเดี๋ยวอันนั้นรุดเดี๋ยวอันนี้เฮีย หน้าก็แลลงแลลงมาดิ
ไปตากแค่แดง
แขนก็ดำลงดำลง
ไปดำไปหน้า
ผู้บ่าวนี้จ้อยบ่นี่ แต่ก่อนนี่ขาวขาวเดี๋ยวนี้ไข่แน่
ทั้งเหลือทั้งดำ
<laughs>
แต่ก่อนนี่ทั้งดำทั้งเหล่เดี๋ยวนี้ใครนี่ ทั้งเหล่ทั้งดำคือเก่าแล้วสรุปแล้ว เอา มันคือรู้จังซี่
ลุงจิมทำให้หน่อย ขันให้ใหม่หน่อยน็อตมันหลุด มันหลวมไงใช้ทุกวันมันก็เกิดหลวมมาแล้ว
ค่ะ <laughs> หมู่บ้านนี่
หมุนเด้หมุนหมุนก็ค่ายเหรอ
เขาเจ้า หมู่บ้านนี่เขาเจ้าอันนั้นค่ะลุงกระเป๋าอัน แม่ป้าเพิ่นผู้เพิ่นไปดำหน้าน่ะเพิ่นหอยไว้มันตกลงมาบัดนี้มันก็เลยกระแทก มันเลยเพ่
ขันแต่น็อตหน่อย ตั้งศูนย์เขาหน่อย
เสียศูนย์เหรอเสียศูนย์เหรอคะ
ตั้งศูนย์ให้หน่อย
เสียศูนย์แล้ว
ฮะ
เสียศูนย์แล้วหมอลำมา
เสียศูนย์แล้วล่ะ
อืม
หมอลำเสียศูนย์เด้อพี่น้องเอ้ยศูนย์แต่เศร้า
เป็น เป็นที่พี่นัดกระชากลงข้างหน้าเลยบ่
อันนั้นอะไรห้อยคอยนะ นี่เหรอ
ไม่น่า
นี่ใช่ไหม
อีหยังเฮีย
เนี่ยที่จะแจกนี่นะ
อันนี้เป็นเครื่องค่ะเครื่องฟอก
มานี่แหละนี่แหละนี่แหละ ตัวนี้เลย ผมก็มีแต่ขารุ่นนี้แต่ผมไม่ใช้มันมันยาก อันนึง
ขาหน่อยขาหน่อยมันหาบ่เห็นอยู่ไส
อ่ะได้อยู่
มันมันไม่มีตัวนี้เนาะ
มัน มันเป็นขากล้องวิดีโอครับ
นั่นแหละมันไม่มีตัวนี้ไง ทำตัวนี้อีกตัวนึง
อืม
เพราะมันเป็นขาเดี่ยวตรงมา
ตัวนี้มันเป็น monopod ได้
ก็ขาแบบลุงก็ใส่
ฮะ
monopod
โอ้ยมาว่าน้องขวาเดี๋ยว
คือ
monopod
monopod คือมีตัวเดียว
มันแปลว่าหยัง
ตัวเดียวนี่ดึงออกไป
One pot
โม เอาตัวนี้ออกไปถ่ายต่างหากได้
โอ้ ชอบไหม
บอ มันยาก มันใส่ยาก
สายตาลุงจิมมี่เป็นอะไร ดันดันต่อค่ะ คุณเพียวชลบุรี
สวัสดีค่ะ
คุณเอส
ลุงสวัสดีค่ะลุง
พีเอส พี สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้วนะคะ
ถ้าไม่ใช่โควิดนี่กอดแล้วนะเนี่ยเขาห้ามกอดกันตอนเป็นโควิด
ต้องถามก่อนมาจากไหนครับ
<laughs>
เต่างอยค่ะ
มาจากเต่างอยนะครับนะ
โอ้
มาจากเต่างอยนะครับ
อ๋อ
ไม่แน่จริงเนี่ย
มาจากเต่างอยนะครับ ไม่ได้มามาจากที่อื่นนะครับ
ไม่จะไปกอดเดินหนีมาจากเต่างอยค่ะมาสิงอยู่นี่
ครับ ครับ
ตั้งแต่เมษาไหมลุง
ครับ
ก่อนสงกรานต์ค่ะ
ครับ
มาสิงอยู่แต่ว่าอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะคะ ทุกวันนี้มันมีสวัสดีค่ะ มันมีเรื่องของการซูมเรื่องของของเอ่อ ของเอ่อเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียที่สามารถทำให้มีประโยชน์ได้ค่ะ
ครับผม
ถึงอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ไปหาใครไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะลุงพล
สวัสดีค่ะมาดาม
ครับ คุณลีแจ็คนะครับลีแจ็คลีแจ็คเลินนะครับ อ่านผิดขออภัยเด้อ จบป หก นะครับ แต่อยากพูดภาษาอังกฤษให้เป็นเนาะ คุณบรรเพ็ญพากินเที่ยวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ
ปรีปรี
สู้เด้อลุงพลเพิ่นมาครับผม คุณเพียวคุณชนบุรีนะครับ คุณเพียวนะครับ อ่านถูกบ่เนาะเพียวเนี่ย P U R E อ่านว่าเพียวบ่ น้ำมนต์นะครับ คุณกนกพรร่ำรวย สายน้ำไม่มีวันไหลกลับป้าลิศนะครับ เจ้าของช่องมาอยู่ยึดช่องแล้วนะครับ คุณเบญจลักษณ์นะครับคุณเบญจลักษณ์
โอนมาหาหมอลำคู่ขวัญเลยค่ะลุง
คุณหญิงหญิงนะครับ คุณนี่นะครับ นี่นี่
อะไรเสียงไหนของชื่อ
สู้ๆนะครับสายน้ำไม่ไหลกลับนะครับ สวัสดีค่ะลุงพลคุณเพียว น้ำมนต์เสียงลุงจิมล้อหล่อเพิ่นว่าห่วยมาสร้างว่า
ยุ่งช่วงนี้ยุ่งมาก
ไม่หันหน้ามาหาตัวเองตั้งแต่กี่ที
มัน
เต้รู้
มันมันทำงานยากมากขึ้นนะทุกวันนี้ ชีวิตก็ยากขึ้น
ชีวิตทำอยู่ยากเนาะ
ยากขึ้น พี่อ๋อ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวลองสหายลุงพล
ว่า
เพิ่งรู้ว่าตัวเองดัง
เพราะ
มี
ไอ้ยัง
มีเพื่อน มีเพื่อนที่ที่อยู่เชียงใหม่
อ่า ครับ
ส่งคลิปมาคลิปหนึ่ง
อืม
โหดัง
ดังเลยคลิปนั้น
คือคือเราเพิ่งรู้ว่าเราเรามีตัวตน
อ๋อ
เพราะว่า เขาคอมเมนต์ดีมาก
ครับ
แรงมาก เขาคอมเมนต์ว่าพี่เนี่ย
ดีมาก
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยนะ
โอ้โห
อืม มีชอบอยู่ข้อเดียว แล้วก็ก็ตั้งชื่อยี่ห้อเราว่า
<laughs>
ว่า ชามาเด้า
ว่าอะไรเรา
อ่า
ชามาเด้าค่ะ
ชามาเล่าผิด
โอ้
เอา
ชามาเล่าผิด
พยายามใช้เสียงที่มันต่ำๆลงไป
ยี่ห้อใหม่ยี่ห้อใหม่
อย่าให้มันเป๊ะเลย
อ๋อ ชามาเดาเออ
ถ้ามาเดา
อ่า
ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะเขาพูดประมาณว่า
อืม
ชามาเดา
เราเนี่ยรวยมาก
เออ
อืม
ดีมาก เป็นผู้บงการทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นในกกอกพะนะ
โอ้โห
จังหวะ
ลงท้ายคือพนะ
พนักเลยว่ะ
ทำไมดังขนาด
เออ
เออนะ
ครับ
ก็ดีแล้ว
ต้องขอบคุณขอบคุณอยู่อย่างเดียวบอกรวยร้อยล้านพันล้านเนี่ย
อืมนี่นี่นี่สมพรปากสมพรปากเข้าไป
เออเราชอบเล่น เรา
นะครับ
ชอบเล่นของด้วยนะเออ
อื
เขา
ม
ไม่ได้มาที่นี่เขาว่า
เล่นของ โอ้เขาเล่นของ
อืม
ชอบเล่นของ
อีกต่างหาก
ก็เลยก็เลยบอกเพื่อนว่าเออเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบ ดังขนาด
ครับ
แล้วข้อมูลเนี่ยมันมาจากสภาอุตสาหกรรมเชียงใหม่ด้วยไง
โอ้
เพราะว่ามันมีคำหนึ่งที่เขาหลุดออกมาว่าเป็นแบรนด์เราอะเขาก็เลยให้มาเช็คว่า เกิดอะไรขึ้นพี่ก็เลยบอกว่า
อืม
อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรเลยมันเนาะ
ครับ
เพราะอย่างน้อยทุกประโยคมันก็ว่าชามาเต่ามันไม่ได้ว่ามาดีเลยโอ้เพิ่งรู้ว่าดังจริงเลยงานนี้สงสัย
อืม
นี่สวัสดีครับ
ใครจะถ่ายเราต้องเรียกค่าตัวสักสองสามล้านนะเพราะเราเศรษฐีพันล้านอยู่ตอนนี้
อืม
รวยไม่รู้ตัวแล้วครับ
ลุงก็ ลุงสงสัยต่อไปต้องดังน้อยกว่าพี่แล้วนะลุงอ่ะ
อืม
โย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  มาเป็นจังสันด้วย
นี่เราเขาบอกว่าเราคู่กันเลยนะ
มี
วางแผนทุกสิ่งอย่างในโลกเนี้ย
ติดเหลืองตัว
มันมีอยู่
มันทำไมเป็นอย่างนั้นนะลุง
มันมีอยู่ช่องหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าลุงพลติดหนึ่งในสิบ ผู้ชายที่ผู้หญิงคนไทยปรารถนาที่อยากจะเป็นเป็นสามีโอ้ครับ
เสียงอะไรอ่ะ
จังหวะ
อืม
เสียงอะไร เสียงอะไร
อืม
ได้ไหมเปิดได้ไหมน่ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดี
ได้
พูดจาก็
ค่ะ